รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เมื่อไหร่บอลจะเตะวะ
อืมนั่นดิรอมาชาติมึงแล้ว
เว้ยสัส เอาไงขวดน้ำนี้ดีวะ
ปาใส่เฮียนั่น
เอาจริงอะ
เออ
เวิร์กโดนวะ
ไม่โดนหรอก
อ้า
ปาเสร็จหนีเลย
เฮ้ย โลกก็ร้อน คนก็ทิ้งขยะไม่เป็นที่ จะมีวิธีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยังไงบ้างครับ
เฮ้ยขี่ทำไมว่ารถเปลืองก็เปลืองน้ำมันรถก็แพงอีกเดินเอาดีกว่า ทดลองหน่อยครับ
มันมาเลยดีครับ
อ๋อเดี๋ยวผมเลือกมาครับ ไม่ได้วะ คิดตังค์เท่าไหร่ครับ
มีความไทยก็มี
อ๋อไม่ครับมีนี่นะครับโอเคครับไปครับ
เซฟมึงรับสายดิ มึงก็รับเองดิ มึงอะรับ อ้าว ฮัลโหล กูนอนอยู่ทำไมวะเอออยู่กับไอ้พันกับไอ้เซฟเนี่ย อืมเดี๋ยวไปไอ้เซฟ ไอ้เหี้ยเซฟไอ้เหี้ยเซฟ ตื่นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเซฟ ตื่นได้แล้ว
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลง
ไอ้เหี้ยเฟรมเรียก ไปเร็วๆไอ้สัตว์
ไปไหน
ไปบ้านเฟรมไป เร็ว เอาเอาเร็วเร็ว
กลับกันหมดยังวะ โอ้โห ไฟเฟยก็ไม่ปิดให้กูเลยเนาะโอ้โหผ้าห่มก็ไม่พับมึงนอนกันยังไงวะ คราวหน้าไม่พามาละ โลกก็ร้อนร้อน เฮ้ย
อ่อนปะ
ร้อนก็
มึงก็ปิดแอร์ให้โหลดจบ
โอ้ย
ตอนเย็นไปไหนวะเย็นไปหาเที่ยวไหนดีวะ
ลงอ่าง
ลงอ่าง
ลงอ่างอ่างอ่าง
แถวไหนวะแถวบ้านพันปะที่พันไปเมื่อคืนเนี้ย
เห็นขี่รถไป
เออ ใช่ อุ้ยพันพันตัวดีเลยพันชวนไปทุกวันเลย เอาดีๆก๊อกน้ำสู
แห่วะซะ
パキリン処理への道ない近道険しい厳しい足なんてパンパン膨らんだバックパック地道にコツコツ気力 like a pump up Get up stand up Come on throw your hands up 形なぜ feeling 君わかる意味一体何年経ったあの日から今日何が映るさきゅうじゅうねんだいへのアンサー
鳴り響く街中へとこの歌詞の裏に即焼き付けろ。もう止まんない希望新たに挑めに world ここからだ I can't get down I can't get down.
ผมบิ๊กครับผมเป็นคนตัดต่อผมคนถือกล้องเป็นคนเขียนบทผมหล่อผมโสด ก็สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปเราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับถ้าใคร มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราหรือมีวิธีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบอื่นนะครับสามารถเมนไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ